มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุไซโคลนอำพัน พัดกระหน่ำต้นไม้หักโค่นทับรถสองผัวเมียดับ หมาเจ็บนั่งเฝ้าร่างเจ้าของไม่ห่าง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 24 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมา พลตำรวจโทณัฐพล เดชพลกลาง พนักงานสอบสวนสภ.หนองบัวโคก อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ได้รับแจ้งเกิดเหตุพายุฤดูร้อนที่มีฝนตกหนักติดต่อกันนานหลายชั่วโมงนะคะ และมีลมกระโชกแรงพัดต้นยางนาขนาดใหญ่ ได้หักโค่นลงมาทับรถยนต์ และมีผู้เสียชีวิตติดอยู่ภายในรถจำนวน 2 รายค่ะ ที่บริเวณบนถนนสายสุรนารายณ์ 205 ระหว่างตำบลหนองบัวโคกมุ่งหน้าไปอำเภอบำเหน็จนรงค์นะคะ มีผู้เสียชีวิตเป็นหญิง1ราย บาดเจ็บสาหัส1ราย ผู้ประสบเหตุจึงได้แจ้งขอความช่วยเหลือจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างคุณธรรม จุดจตุรัสแล้วก็แพทย์ประจำตำบลนำอุปกรณ์ตัดถ่าง พร้อมด้วยอุปกรณ์กู้ชีพ เครื่องตัดต้นไม้แล้วก็เดินทางไปยังที่เกิดเหตุทันทีค่ะ ในที่เกิดเหตุนะคะบนถนนสุรนารายณ์ห่างจากสี่แยกหนองบัวโคกไปทางอำเภอบำเหน็จนรงค์ประมาณ1กิโลเมตร พบต้นยางนาขนาดใหญ่ล้มทับรถยนต์กระบะแคปโตโยต้าสีบลอนด์ผอพึ่งวอแหวน 5373 นม อยู่กลางถนนสภาพรถพังยับเยินนะคะ มีคนติดอยู่ภายใน2คนและพบร่างนางเกษมชัยรัตน์ อายุ 55 ปีซึ่งเป็นภรรยาของคนขับเสียชีวิต ที่เบาะนั่งด้านซ้ายติดอยู่ภายในตัวรถ และผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านายบุญสวนชัยรัตน์อายุ 55 ปีบ้านเลขที่ 20 หมู่ที่ 1 ตำบลหินโคน อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นคนขับค่ะ ทั้งนี้ยังพบสุนัข1ตัวนะคะ ซึ่งติดอยู่ในรถเช่นกัน หลังเจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยกันตัดต้นยาง เพื่อที่จะงัดซากรถแล้วก็นำร่างผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตออกจากตัวรถ แต่เนื่องจากต้นยางมีขนาดที่ลำต้นใหญ่มีน้ำหนักมาก จึงได้ประสานพลเมืองดีที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะคะ ได้ช่วยกันเลื่อนรถยนต์และนำเครื่องตัดถ่างงัดร่างออกมาจากซากรถยนต์ค่ะ โดยใช้เวลาประมาณกว่าชั่วโมงนะคะ จึงสามารถงัดซากรถได้สำเร็จแล้วก็นำร่างของนางเกษมชัยรัตน์ ซึ่งเป็นภรรยาของคนขับรถที่นอนเสียชีวิตคาที่ กับเบาะด้านซ้าย ซึ่งติดอยู่กับซากรถออกมาได้สำเร็จนะคะ พบว่ามีสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลสีขาว ตัวที่นั่งมาด้วยในรถคันที่ประสบอุบัติเหตุ ออกมานั่งเฝ้าร่างนางเกษมชัยรัตน์ซึ่งเป็นเจ้าของอย่างไม่ห่างเลยค่ะ เป็นภาพที่หดหู่ น่าสงสารยิ่งนักค่ะ จากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าขณะที่นายบุญสวนชัยรัตน์อายุ 55 ปี อยู่บ้านเลขที่ 20 หมู่ที่ 1 ตำบลหินโคน จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นคนขับรถได้รับบาดเจ็บ ได้ขับรถพาภรรยาไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งขณะขับรถกลับมายังบ้านพักนะคะ ที่เกิดเหตุมีฝนตกหนักแล้วก็มีลมกระโชกแรงจู่ๆเกิดต้นยางขนาดใหญ่ที่ลมกำลังพัดแรงนะคะ ได้หักโค่นลงมาทับรถยนต์กระบะที่วิ่งผ่านมา ถึงที่เกิดเหตุเข้าอย่างเต็มแรงค่ะ ด้วยความที่ต้นยางมีลำต้นขนาดใหญ่ทำให้หลังคารถยนต์กระบะ ยุบทับร่างนางเกษมชัยรัตน์อายุ 55 ปี ซึ่งเป็นภรรยาเสียชีวิตคาซากรถทันที ส่วนนายบุญสวนชัยรัตน์อายุ 55 ปีได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ส่วนความเสียหายอยู่ในระหว่างการประมาณราคาค่าเสียหายค่ะ เบื้องต้นนะคะพลตำรวจโทณัฐพันธ์เผยว่า ทางเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลจตุรัสนะคะ หลังจากส่งคนเจ็บรักษาตัวเป็นการด่วนขณะนี้อาการดีขึ้นแล้ว ส่วนผู้เสียชีวิตคือนางเกษมแพทย์ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการชันสูตรพลิกศพไว้แล้วนะคะ ทางญาติไม่ได้ติดใจเอาความจึงได้มอบร่างให้กับญาตินำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ